ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอ สื่อเผยม้าลายและก็หมาป่าและอีกหลายทีมก็ต่างสนใจคีมิเนสนะ โดยงานนี้ทางโฮเซ่มาเรียคีมิเนสมีโอกาสย้ายออกจากทางแอตเลติโกมาดริดในช่วงเดือนมกราคมนี้ หากมีข้อเสนอราว 35-40 ล้านยูโรมาถึงทีมตราหมี โดยทางบุนโดโจปอจิโบสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าทั้งจูเวนตุสและก็โรม่าสองสโมสรชั้นนำของอิตาลีต่างสนใจจะเซ็นสัญญากับทางโฮเซ่มาเรียคิมิเนสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยของแอตเลติโกมาดริดในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยตามการรายงานจากทางทีมระบุได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทีมตราหมีในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากสโมสรต้องหาเงินชดเชยจากอาการตกรอบฟุตบอลยุโรปนะฮะ ซึ่งมีนักเตะบางคนที่เตรียมจะอำลาทีม โดยเฉพาะโรดริโก เดอปอลมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีข่าวว่ากำลังจะย้ายสังกัดหลังฟุตบอลโลกในครั้งนี้ ขณะที่คิมิเนสเองก็เป็นอีกคนที่ยังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนเช่นเดียวกัน แม้ว่ากองหลังในวัย 27 ปีรายนี้ จะเป็นนักเตะที่รับใช้สโมสรยาวนานมากที่สุดในทีมชุดปัจจุบัน หลังเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของแอตเลติโกมาดริดตั้งแต่ปี 2013 และลงเล่นมากกว่า 260 เกม แต่อนาคตของกองหลังทีมชาติอุรุกวัยอาจสิ้นสุดลงในไม่ช้านี้จากการรายงานอ้างนะว่าทางโชเซ่ มูรินโญ่ยังเป็นแฟนตัวยงของคิมิเนสต้องการดึงกองหลังทีมชาติอุรุกวัยไปเสริมแนวรับของทีมหมาป่าแห่งกรุงโรม เช่นเดียวกับทางจูเวนตุสที่ต้องการอัปเกรดแนวป้องกัน โดยคาดกันว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นพร้อมปล่อยนักเตะออกจากสังกัดด้วยข้อเสนอราวประมาณ 35-40 ล้านยูโรในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้อย่าบอกว่าแต่มีแต่2ทีมนั้นนะฮะแมนยูก็เลอยู่เหมือนกันนะ เรามาดูข่าวจอมากันครับ อดีตแข้งทีมชาติฟันธงแบรดฟอร์ดไม่ดีพอจะไปฟุตบอลโลกประเนี่ย โดยงานทางรีอันส์นะฮะแซนเดอร์สัน อดีตนักเตะหญิงของทีมชาติอังกฤษเชื่อได้ว่ามาคัสแบรดฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์นั้นทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังไม่ดีพอที่จะได้ตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2022 ที่กาตาร์ตามการรายงานจากทางสปอร์ตไบเบิลโดยสตาร์ปีศาจแดงกลับมาทำผลงานได้ดีกันอีกครั้งในฤดูกาลนี้โดยยิงไปแล้วถึง 7 ประตูและก็ทำไปอีก 3 แอสซิสต์ในการลงเล่นทั้งหมด 16 นัดในทุกรายการทำให้เจ้าตัวนั้นมีสิทธิ์ที่จะลุ้นติดทีมทรีไลออนไปเล่นฟุตบอลโลกในช่วงกลางเดือนนี้อย่างไรก็ตามทางเซนเดอร์สันนะฮะซึ่งเป็นอดีตนักฟุตบอลหญิงดีกรีทีมชาติอังกฤษเชื่อนะว่าผลงานของแบรดฟอร์ดนั้นยังไม่พอที่จะเป็นตัวเลือกของแกเรต เซาเกตได้ซึ่งมาคาแบรดฟอร์ดเพิ่งจะยิงครบ 100 ประตูให้กับทางแมนเชสเตอร์เขาอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นเขายังหนุ่มอยู่และก็ได้รับข้อเสนอมากมายแต่สำหรับฉันเขายังทำผลงานได้ไม่ดีพอ บางทีถึงนาทีที่ 70 คุณเองก็ต้องเปลี่ยนเอาผู้เล่นเข้ามาเพื่อทำประตู แต่แรชฟอร์ดจะยิงได้มากกว่าอีวานโชนี่หรือเปล่านั้นเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะโดยแรชฟอร์ดนั้นเล่นได้ไม่ได้สม่ำเสมอสักเท่าไหร่นัก มันดูเหมือนกับว่าเขายิงประตูได้ และทุกคนก็บอกว่าเขาควรจะมีชื่อในทีมชาติอังกฤษ ฉันได้ยินมาว่าเขาควรจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยซ้ำไป การที่ใครสักคนหนึ่งจะได้รับการการันตีว่าติดทีมชาตินั้น ฉันไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นัก คุณจะบอกกับทางคาราวิลสัน หรืออีวานโชนี่อย่างไรว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปบอลโลก แต่คุณจะเลือกเอาแรชฟอร์ดจะไปแทนเพราะทั้งที่ผู้เล่นเหล่านั้นยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอในครั้งนี้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ทางอดีตทีมชาติแข้งทีมชาติหญิงนะฮะฟันธงว่าแรชฟอร์ดนั้นยังไม่ดีพอที่จะไปบอลโลกในครั้งนี้ งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน เรามาดูข่าวจอมากันดีครับ แม็กไกวร์คืนทีมคุมแนวรับอีริกเซนจอมทัพแทนบรูโน่คาดไลน์อัพแมนยูเกมเยือนกับทางวิลล่านะ โดยแมนยูจะสลัดความผิดหวังที่คว้าได้แค่อันดับ 2 รอบแบ่งกลุ่มถ้วยยูโรปาลีกในการบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าทำศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงสัปดาห์นี้ โดยทีมของเอริกเทนฮากนะฮะพร้อมจะสานผลงานไม่แพ้ในทุกรายการมานาน 9 นัดติดต่อกันแล้วโดยประกันปะทะกับทางสิงห์ผงาดซึ่งมีอูไนเอเมรี่กุนซือคนใหม่ประเดิมคุมทีมเป็นคนแรกหลังตกลงเซ็นสัญญาในการคุมเมืองเฉียนถิ่นวิลล่าพาร์คแทนที่สตีเวนเจอราร์ดจากการลงสนามนัดล่าสุดที่บุกไปชนะเรอัลโซซิดาด 1-0 แม้จะไม่มากพอที่จะคว้าแชมป์กลุ่มถ้วยยุโรปไปเล็ก แต่คาดกันว่ากุนซือชาวดัชจะมีการ rotation ทีมพอสมควร โดยเฉพาะแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์ฮาฟกัปตันทีมซึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองก่อนโดนปล่อยลงบูธใน 7 นาทีสุดท้ายให้สวมบทหัวหอกอย่างน่าช็อกจะได้เล่นตำแหน่งธรรมชาติของตนเองในครั้งนี้ ส่วนด้านอาเดอันโด กานาโชปีกวัย 18 ปีมีแววว่าจะได้ลงบู๊เป็นตัวจริงต่ออีกหนึ่งนัดหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจแม้ผีแดงอาจจะมีลุ้นอาจจะได้ทั้งแอนโทนี อองโตนีมาซิยานและก็เจดอนซานโชคืนโผ 11 คนแรกก็ตามทีอย่างไรก็ตามเป็นที่แน่นอนนะว่าแมนยูจะปราศจากบรูโน่ ฟอนเดสลงเล่นกับทางวิลล่า ด้วยเหตุผลที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองซึ่งเป็นปัญหาที่เทนฮากต้องตัดสินใจมองหานักเตะที่พร้อมจะรับตำแหน่งดังกล่าวแทนที่ดาวดังทีมชาติโปรตุเกสในครั้งนี้ เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูกันก่อนก็แล้วกัน งานนี้เป็นดาบิด เดเคอายังจะคงจะลงสนามต่อตามเดิมเนื่องจากอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มและไม่ได้มีปัญหาอาการรบกวนใดๆ ที่สำคัญนั้นเขามีโอกาสได้ต่อสัญญากับใหม่กับสโมสรไม่น้อยเลยนะฮะหลังมีข่าวระบุว่าเจ้าตัวนั้นยินดีที่จะรับค่าแรงลดลงไปอีกทั้งยังเห็นชัดเจนและว่าเทนฮากให้ความมั่นใจในตัวผู้รักษาประตูชาวสเปนิชรายนี้เป็นอย่างมากนะ ต่อมาตำแหน่งกองหลังไม่น่าจะมีเทคนิคพิลึกพิลั่นเหมือนเกมดวลกับทางเรอัลโซซิดาดและอีกนะฮะและก็แม็กไกวร์เองก็จะได้กลับมาลงเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาฟหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาถูกจับให้นั่งเป็นตัวสำรองก็จะลงไปเกะกะในกองฐานะกองหน้าจำเป็นซึ่งก็ไม่ได้ช่วยให้ทีมดีขึ้นเลยและด้วยเหตุที่ทางราฟาเอล วารานบาดเจ็บริซันโด มาร์ติเนสยังคงเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง จะได้ลงสนามเช่นเดิมรวมถึงเตโกดาโลดซึ่งพัฒนาฝีเท้าได้อย่างน่าประทับใจทั้งรุกและก็รับนับตั้งแต่เทนฮากเข้ามาคุมทีมอย่างไรก็ตามอาจจะเป็นไปได้นะว่ากุนซือชาวดัชจะ rotation แนวรับตำแหน่งแบ็กซ้ายกันอีกครั้งเพื่อจะให้โอกาสไทเรลมาเลเซียได้สัมผัสเกมแทนที่ลุคชอหากว่าแมนยูได้ต่อกรกับทีมคู่แข่งที่เขามองว่าไม่แข็งจนเกินไปในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองกลางอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าแมนยูจะปราศจากทางเฟอร์นันเดสแต่ในขณะเดียวกันเกมนี้ก็น่าจะกาชื่อดอนนี่ฟานเดอร์บีกทิ้งไปได้เลยหลังจากดาวเตะชาวดัชคนนี้ได้โอกาสในการลงเล่นเป็น 11 ตัวแรกกับทางเรอัลโซซิดัดแถมได้สวมบทหมายเลข 10 ด้วยนะฮะเพื่อเป็นการทดลองโดยที่เฟอร์นันเดสถูกโยกไปเล่นเป็นปีกขวาซึ่งไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดมากมายนักแต่ก็เป็นเหมือนเคยที่อดีตสตาร์อาแจ็คนั้นโชว์ฟอร์มไม่เอาอ่าวจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกจากความน่าจะเป็นคริสเตียน เอริกเซนพร้อมเสียบแทนเฟอร์นันเดสมากที่สุดทั้งในแง่คุณสมบัติและก็ฝีเท้าซึ่งจะทำให้เฟร็ดนั้นสบช่องกลับคืนสู่โผตัวจริงเป็นตัวกลางตัวรับนะฮะคู่กับทางกาเซมิโลคู่ขาในทีมบราซิลโดยที่สกอตแม็กโทมิเนจะต้องนั่งอยู่ในซุ้มมานั่งตามเดิมอย่างช่วยไม่ได้ในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าโดยยึดเอาเกมล่าสุดกับทางเรอัลโซซิดัดนะฮะเป็นบรรทัดฐานคริสเตียโน โรนัลโดกลับมาทำให้สาวกเรดเดวิลนั้นอยู่ข้างเขาได้อีกหนจากการผ่านบอลให้กับกานาโชซัดประตูโทนแถมมีหลายจังหวะที่ทาง CR7 นั้นแสดงให้เห็นว่าวิ่งตะบึงลงไปช่วยเก็บรับซึ่งน่าจะสร้างความประทับใจให้กับทางเทนฮากได้ไม่มากก็น้อย สำหรับปีกทั้งสองฝ่ายนั้นจะคอยช่วยงานดาวยิงในวัย 17 ปีรายนี้ คาดกันว่านายใหญ่สมองใสจะใช้กานาโชคนนี้ลงเล่นต่ออีกเกมเพื่อความต่อเนื่องโดยที่แรชฟอร์ดนั้นซึ่งถูกเปลี่ยนตัวลงบู๊กับทางเรอัลโซซิดัดฐานะหน้าต่ำแต่ไม่ work เนื่องจากเจ้าตัวเหมาะจะกระชากลากเลื้อยแบบมีพื้นที่มากกว่าว่าจะได้ลงบู๊ปีกตามที่เขาถนัดเช่นเดียวกันนะส่วนแอนโทนีเองมาร์ติยานเองตลอดจนซันโชเองหากทั้งหมดนั้นพร้อม comeback ก็น่าจะมีชื่ออยู่ในโผตัวสำรองไปก่อนเพื่อจะรอลงไปพลิกสถานการณ์ให้กับทีมในยามจำเป็นในครั้งนี้ โดยรายชื่อ 11 นักเตะ ทางแมนยูตามคาดในเกมบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าครับก็จะมีผู้รักษาประตูดาบิด เด เคอา กองหลังก็จะเป็นจีโก้ดาโลดแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดมาร์ติเนสไทเรลมาเลเซียกองกลางก็จะเป็นคริสเตียนเอริกเซนเฟร็ดกาเซมิโลส่วนกองหน้าก็จะเป็นคริสเตียโน โรนัลโดมาคัส แรชฟอร์ดและก็อาเรอันโดกานาโชในครั้งนี้นะผมนี่นะฮะก็เป็นการคาดการณ์11ตัวจริงที่ว่าจะลงฟัดกับทางแอสตันวิลล่าในช่วงเย็นวันนี้ยังไงก็ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงฉันครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ